สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวต้นชั่วโมง 11 นาฬิกาค่ะ ในวันเสาร์ที่ 8 มกราคม 2554 เนื่องในโอกาสงานวันเด็กแห่งชาติ ทางกองทัพอากาศร่วมกับกองทัพบก ได้จัดกิจกรรมงานวันเด็กขึ้นที่สนามบินดอนเมือง ภายในงานมีการจัดโชว์แสดงเครื่องบิน โดยทางกองทัพอากาศได้เปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้ทดลองนั่งเครื่องบินรุ่นเก่าที่หาดูได้ยาก ส่วนทางกองทัพบกก็ได้จัดแสดงรถถังในบริเวณเดียวกัน และให้เด็กๆ ได้ทดลองจับปืนทหารของจริง ตลอดทั้งวันได้มีการบินโชว์ผาดโผนพ่นหมอกควันเป็นสัญลักษณ์ของธงชาติไทย เพื่อส่งเสริมให้เด็กๆ เกิดความรักชาติ โดยใช้เครื่องบินทั้งหมด 6 รุ่นได้แก่ F16 F5 เป็นต้น ต่อไปเราไปดูบรรยากาศกันที่เดอะมอลล์กันค่ะ กิจกรรมงานวันเด็กที่นี่มีการจัดกิจกรรมภายใต้หัวข้อ วันเด็กสร้างจินตนาการเสริมความรู้นอกตำรา ภายในงานมีการส่งเสริมวัฒนธรรมให้แก่เด็กๆ มากมาย เช่น ให้เด็กๆ ได้ลองขับรถ3ล้อ มีการทำขนมไทย และนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายให้เด็กๆ ได้ร่วมสนุก พร้อมได้สาระความรู้กลับบ้านไปในตัว โดยงานนี้จัดถึงวันที่ 9 มกราคมที่ MCC Hall ชั้น 4 เดอะมอลล์งามวงศ์วาน
โตขึ้น
มะม่วง
อยากเป็นตำรวจครับ
มะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้
Mango water flower ค่ะโตขึ้นอยากเป็นนางพยาบาลนะคะก็เพราะว่าแม่เนี่ยค่ะไม่ค่อยสบายค่ะโตขึ้นก็เลยอยากเป็นนางพยาบาลอยากช่วยแม่รักษาแม่ค่ะ แค่นี้
สำหรับงานวันเด็กที่สวนสัตว์ดุสิตก็มีการจัดกิจกรรมวันเด็กเช่นกัน โดยที่นี่ได้มีบริษัทต่างๆ เช่นโอวัลติน ฮอนด้า และบริษัทอื่นๆ ได้เข้ามาจัดกิจกรรมให้เด็กๆ ได้ร่วมสนุกพร้อมรับของรางวัล และยังมีอาหารและเครื่องดื่มแจกให้เด็กๆ ได้รับประทานฟรี นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงมหัศจรรย์สัตว์ป่ารวมทั้งสัตว์ที่หาดูได้ยากอีกด้วยค่ะ สำหรับของขวัญวันเด็กปี 2554 คือ รอบคอบ รู้คิด มีจิตสาธารณะ และยังมีผลสำรวจของศูนย์ดุสิตโพลได้สำรวจความเห็นของนักเรียนอายุไม่เกิน 15 ปี ในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาทั่วประเทศจำนวน 2,594 คน เรื่องความขวัญวันเด็กพบว่าเด็กกว่า 60.70% จำความขวัญวันเด็กในแต่ละปีที่ผ่านมาไม่ได้ เนื่องจากสับสนหรือจำได้ไม่นานก็ลืม และ32% บอกว่าพอจำได้ มีเพียง6% ที่จำได้เป็นอย่างดี เพราะเขียนและท่องจำบ่อยๆ ผลสำรวจยังพบว่ามีเด็ก48.26% พอเข้าใจความหมายของขวัญวันเด็ก และ33% ไม่เข้าใจเลย และเห็นว่าบางคำก็ฟังยากและพูดยาก สำหรับข่าวต่อมา เมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี เข้าร่วมงานวันครูครั้งที่ 55 ที่หอประชุมคุรุสภา โดยนายกได้กล่าวคำพิธีน้อมเกล้าถวายพระราชมัญญาพระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน และได้มอบของที่ระลึกแด่คุณหญิงอัมพรมีสุขในฐานะครูอาวุโส พร้อมกับมอบรางวัลและประกาศนียบัตรแด่ผู้ที่มีอุปการะคุณต่อการศึกษาของชาติ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาคุรุสภา ผู้ประกอบการวิชาชีพทางการศึกษาที่ได้รับการยกย่อง และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ภายในงานยังมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติผลงานครู พร้อมด้วยการออกร้านจากโรงเรียนต่างๆด้วย มาดูที่ราคาดอกไม้ในช่วงวาเลนไทน์ปีนี้ค่ะ ติดตามรายงานจากคุณมินตราคมภักดี
ค่ะขณะนี้ดิฉันอยู่ที่ปากคลองตลาด ซึ่งเป็นแหล่งค้าดอกไม้หลักแห่งหนึ่ง เราจะมาฟังเสียงพ่อค้าแม่ค้ากันนะคะ ว่าราคาดอกไม้วันท้ายปีนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง
ตอนนี้ราคาดอกไม้ก็อยู่ที่200 บาท สีแดง แล้วก็สีชมพู100ค่ะ สีม่วงก็จะเป็น200 บาท สีขาว200แต่ถ้าเกิดวันวาเลนไทน์ก็จะราคาก็จะขึ้นอีกค่ะ ใช่ ราคาก็หลักๆ300ราวๆนั้น สีที่จะขายดีหลักๆ ก็จะเป็นสีแดงกับสีขาว
อ๋อราคากุหลาบปีนี้ถูกกว่าทุกปีอะเนาะเพราะว่ามันมีไม้นอกไม้จีนแล้วก็ไม้เชียงใหม่ไม้ตากมีหลายราคาให้เลือกอันนี้100กับ200วาเลนไทน์แต่ถูกเธอมา100เดียว เหตุผลเพราะว่าคนปลูกเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม้จีนเข้ามาเยอะแต่ก่อนนี้ไม่มีไม้จีนใช่ป่ะราคาไม้ทีนี้มันก็จะแพงขึ้นมันมีให้เลือกหลายอย่างไม้จีนไม้เชียงใหม่แล้วก็ไม้นอกอ่ะไม้ฮอลแลนด์เข้ามา
ปีที่แล้วเท่าไหร่อะคะ
ใช่
ปี
ปีที่แล้ว400-500ปีนี้เหลือ200 100แล้วแต่สีนะสีที่แพงที่สุดคือสีแดงถูกที่สุดคือสีชมพู
คาดว่าปีนี้จะมีคนซื้อเยอะกว่าปี
ถามว่าเยอะไหมไม่แน่นอนหรอกเศรษฐกิจเป็นอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ
ขอบคุณคุณมินตราค่ะ แล้วกลับมาพบกับข่าวภาคเที่ยงในเวลา 11:45 น.สวัสดีค่ะ